สบายดีบรรยากาศยามคลายแลงทุกคน ตอนนี้ข้าพเจ้ายืนอยู่ที่ถนนสามสิบสามสิงหาเนาะ ตรงกันข้ามกับสวนสะพังเลน และก็ฝากทางกำนี้ก็จะแมนเป็นวัดหนองบอนนั่นเองเนาะ และวิดีโอนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวชมตลาดที่ว่าขายของกินสุกที่ใหญ่แล้วก็อยู่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์เป็นตลาดที่ขายของกินหลากหลาย และก็เป็นจุดศูนย์รวมของผู้คนเนาะที่มักมาแวะซื้อเลือกซื้อเลือกหาของกินในช่วงตอนแลงแบบนี้ เป็นตลาดที่ว่ายอดฮิตเลยแล้วก็ว่าได้เนาะของชาวนครหลวงเวียงจันทน์เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิงไปเลือกซื้ออาหารกินกับแลงกันเนาะข้าพเจ้าก็เลิกเวียกแล้วก็จะมาซอกซื้ออาหารแล้วก็กลับบ้านกันโอ้อันนี้ก็เห็นว่าเพิ่นจะเอามาวางขายเนาะอันนี้ก็เป็นแต่ช่วงเวลาตอนแลงๆเท่านั้นเองเนาะที่เพิ่นนำมาขายโอ้มีไข่ไก่ลาดหมักนัดหน่อไม้กล้วยเนาะนี่หมักกล้วยหมักตอง ในระยะนี้ก็จะมีหมากไม้อ่าภายในท้องถิ่นเนาะค่อนข้างว่าจะหลายหมักนัดหมักต้องบ่จังสิอ่าหมักลิ้นจี่หมักม่วงแล้วก็หลายๆอย่างเนาะที่มีวางขายนี่เดี๋ยวก็จะมีรถที่เพิ่นนำมาขายก็จะมีแถวนี้เนาะตามสายทางนี้ไปอาจจะเริ่มขายตั้งแต่ช่วงค่ายๆแลงแหละเนาะในระยะโมงของหลายๆคนเลิกเวียกเนาะเพิ่นก็จะนำมาตั้งห้านกันละอันนี้เราก็ย่างมาฮอดละทุกคนออกมาฟังทางกำด้านนี้นี่เนาะรถค่อนข้างว่าจะหลายในช่วงตอนแลงเพราะว่าฝั่งทางกำด้านนั้นก็จะเป็นเดินทาดหลวงนะหลายๆคนมันก็จะไปกิจกรรมกัน ในตอนค่ายแลงแบบนี้ คือดังหลายคนรู้จักกันแล้วเนาะเป็นสวนสาธารณะที่ว่าใหญ่นี่อันนี้ก็คือจะแม่นเป็นทางเข้าทางด้านหน้าที่เขามาเขาก็จะเห็นแบบนี้เลยไอ้ค่อนข้างว่าจะหลายเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปทางด้านในกันก่อน แล้วก็จึงเลาะออกมาทางด้านนอกมาทางฝากทางกำด้านนี้เนาะเพราะว่ามันก็มีขายหลายอย่างทุกคนบ่ได้มีแต่เฉพาะในส่วนทางด้านนี้อย่างเดียวเนาะมีมีครัวมีมีฮอตอาหารลวกไข่ลูกชิ้นอันนี้จะเป็นซูชินี่อาหารหากันจีนอ่าข้าพเจ้าอาจจะย่างค่อนข้างอาจจะไวน้อยๆหนึ่งเด้อครับทุกคนเพราะว่าเขาย่างซ่าเนาะทางผู้คนทางด้านหลังมา มันก็จะเป็นการกีดขวางคนอันนี้จะขายหมากไม้เอาไปสำเร็จรูปต่างๆอย่างเดี๋ยวเลาะห้องฝากทางกำด้านนี้กันก่อนเนาะทุกคนนี่คนหลายโมงนี่ก็เป็นโมงที่คนหลายพอสมควรทอดชีสชีสฮอทดอกนี่ต่างๆมีครบเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางด้านในนะกันแล้วก็จึงย่างเข้ามาเบิ่งทางฝั่งกำด้านนี้เนาะอันนี้การด้านนี้ก็มีเช่นกัน การกิน มีทั้งของคาวของหวาน บอกเลยเลยว่ามาสถานที่เดียวคือแบบว่าครบจบเนาะในสถานที่นี้ มาอันนี้ก็จะแม่นเป็นตลาดขายของกินสุกเนาะอยู่ที่ธาตุหลวงเด้อทุกคนเป็นตลาดที่ครบจบในเรื่องของอาหารสำเร็จรูปเนาะที่เพิ่นขายถ้าว่าเป็นตอนเช้านี่ก็จะมีอีกสถานที่หนึ่งตอนเช้าจะแม่นเป็นตลาดนาไซเนาะอาจจะอยู่ฟากทางกำด้านนี้ไปตอนแรกก็จะแม่นตลาดแห่งนี้ค่อนข้างก็จะหลายกว่าเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งของอยู่ของกิน มีเอาะมีแกงอ่ามีลาบเนาะอันนี้จะเป็นยำจีนยำจีนก็จะมีเครื่องปรุงอย่างหลากหลายมีแกงมีเอาะอันนี้มีฮอดปลาดุกแกงหน่อไม้ยำหนังต้มไก่โตโอ้โหมีแต่แนวคักๆให้แซ่บเลยเนาะโอ้น้ำแจ่วบักเขือเฮาสิเอาเป็นแกงหน่อไม้ก็ได้เนาะเพิ่นก็จะมีแกงให้เราเราอยากได้แกงหน่อไม้มีลวกผักอ่ามีหมกหอยมีของกินมีเอาะมีขั่วไก่ขั่วผักมีปลาทอดมีส้มปลาอันนี้มันส้มปลาแม่นบ่ขายเป็นตอนว่ะ
แม่น
ตอนเท่าไหร่
สิบห้าสาวสหา
เอาซะเอาซะห้า
เดี๋ยวค่ะแป๊บนึง
เป็นปลาส้มทอดนะทุกคนนี่ก็จะมีเป็นหมกไข่หมกต่างๆอันนี้เป็นหมกปลาแดกมันบ่
โดยแซ่บได้
ตอนเท่าไหร่
เอ่อพัน
เอาตอนหนึ่ง
คุณน้อยอย่างบ่เนาะสิบพันกีบ
เริ่มต้นที่สิบพันเจ้า
ปลาแดกกับหยังตึงบ่ค่าเลือกเลยเด้อ
ข้าวเดี๋ยวมันทอดหรอ
บอ
เขาเราเอาหมู
บอ
อันนี้ไอ้ไก่ส่งเราเด้อตอนเขาหาพันเขาหาพันหา
มีคนตักให้ปลาส้มแซ่บ
กินอย่างบ่เอ้ยได้อย่างเอ้ย
อันนี้หมกไข่หมกปลาหมกสมอ
โดยมีหมดเด้อ
นี่ครบเนาะ
อ่ะยังเพิ่มอีกบ่
เราได้แล้ว
ของงานเลยจ้ะ
นี่จะมีแต่สองอย่าง
มีอีกไหม
นี่มีตัวนี้
อ๋อแฟนเข้ามา
พอดีสามสามห้าเนาะ
เออ
สามห้า
พรที่มาหาว่า
ของกินแลง
ขอบใจ
ก็ขอบใจ โอ้ลืมเห็นโมกัน นี่นะ มีครบนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นข้าวๆแล้วก็จะเป็นการเข้ามาเบิ่งปิ้งหมูทอด แล้วคือข้าพเจ้าว่าแหละทุกคนอาจจะย่างไวหน่อยๆหนึ่งเด้อเพราะว่าคนทางด้านหลังเนาะเพิ่นย่างมาเขาก็บ่สามารถที่จะย่างช้าได้เป็นการกีดขวาง น้ำหวานถุงเท่าไหร่
เป็นกีบเจ้า
อ๋อไม่ค่าอยู่นี่เนาะคิดว่าอันนี้เป็นลูกค้า คิดว่าเป็นลูกค้าเลยยังกะเอาสองถุง
ตัวไหนน้อง
เอา อันนี้มันเผือกว่ะ
ถั่วดำเผือกถั่วนี้
ถั่วดำ เอาถั่วดำ เอาถั่วดำกับอันสลีก็ได้สองถุง
สาลีเนาะ สาวคนกีบเจ้า คนเงินแน่ เอามาหกสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอบใจ สุดแล้ว ได้ ของคาวแล้วก็ได้น้ำหวานแล้วเนาะมาเบิ่งต่อไปอีกทุกคน มีฮอดห้านเป็นขนมเนาะห้านขนมปิ้งไก่อ่าสุดแล้วก็จะมี ลวกผัก ก็มีคือกันเนาะมีแหนมเนืองเนาะแต่แต่ว่า ลวกผักนี่ก็จะขายเป็นถุงหนึ่งสิบพัน ต่างๆปิ้งไก่ปิ้งปลา เรา ผักก็จะเห็นว่าในช่วงระยะนี้จะเป็นผักของธรรม ธรรมชาติเนาะที่ออก มาก็คือจะเป็นผักกูด ผักกูดนี่จะมีมาแต่ทางเหนือเนาะทุกคน ทางเหนือนี่ก็จะลงมาขายถ้าว่าเราไปตลาดตอนเช้าๆตลาดผักสดนี่เราก็จะเห็นพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเอามาขาย นี่มี ต้มไก่ ต้มไก่ปิ้งไก่ ราคาเก้าสิบ ปลาย ขึ้นกับโตเนาะเพราะเพิ่นจะจะไล่เป็นโต อ่าเพิ่นโตหนึ่งก็น่าจะประมาณแปดเก้าขีดแล้วก็หนึ่งโลเนาะสำหรับ ต้มไก่ ตำมะพร้าวตำมะแตงปลาส้ม ปลาตอนอันนี้ ยำงัวแกงเครื่องใน
สี่สิบพัน
อืม ครับ ก็อันนี้จะเป็นหมูหั่น หมูหั่นหมูหั่น ส้มผัก ส้มตอน ไส้อั่ว อันนี้จะเป็นห้างขายขนม ขายยาพื้นเมือง ขายยำจีนนี่ นี่ห้างยำจีน เราก็สามารถเลือก ได้นะ เพิ่นก็จะขายเขาเขาว่าว่าเพิ่นจะขายเป็นขีด ขีดหนึ่งสิบสองพันบ่ตอนนี้เนาะถ้าข้าพเจ้าจื่อบ่ผิดเนาะ มีนี้จะมีห้างขาประจำที่อันข้าพเจ้าเคยซื้อ นี่ อันนี้จะยำจีนปิ้งจีนขนมหวาน
ชุดหนึ่งสามสาม
อันนี้จะเป็นลาวูเนาะ เยอะแยะ ชุดหนึ่งเท่าไหร่เจ้า
ชุดหนึ่งสามสิบสาม
เอาชุดหนึ่ง
พวกนี้บอกยังไงเนี่ยคือกันเลยเนาะ
อันนี้จะเป็นลาวูเขาก็จะเห็นในอยู่ในงานงานดอง ที่
ผงเท่าไหร่ละบู ชุดหนึ่งสามสิบสามแล้วขอจีก้อนหนึ่ง งัวหรือหมู งัว สามสิบสามค่ะแล้วได้ข้าวจี่ก้อนหนึ่งใช่ปะ แม่นแหละ มันก็ซื้อกะจีเพิ่มดิ ข้าวจี่เพิ่มก้อนแปดพัน
เยอะแยะ ของกินมีมากมายมีหลายอย่างนะเออ โอ้มี อันนี้จะเป็นขนมฮังผึ้งขนมบ้าบินหมักกล้วยหมักไหม้ต่างๆนะทุกคนถือว่า มีครบ สำหรับอาหารการกินอยู่ในตลาดแห่งนี้ อ้าวอันนี้จะเป็น หนังควายหนังควาย ที่เป็นแพ็คมันเรียบร้อยแล้วอาหารก้องแก้มก็มีได้นี่เนาะอาหารจืดอาหารทอด มีหลากหลาย นี่ครับอันนี้จะเป็นสปาเกตตี้เป็นขวดคั่วอย่างต่างๆน้ำหวานอยู่นอกพี่ก็มีเนาะขายในราคาคือกันเบิดเลย อันนี้ขนมครก นี่ อันนี้เป็นเบเกอรี่ต่างๆนี่เนาะทุกคนบรรยากาศภายด้านนอกตอนเข้าไปก็ยังพอมีแสงแดดมันออกมาแสงแดดเบิดแล้ว นี่นี่ห้านน้ำนี่ก็มี
นั่ง
อันนี้ห้านนี่จะหลากหลายเนาะสำหรับน้ำเครื่องดื่มมีครบ มีครบทุกน้ำครบทุกชนิดเลย หายข้างชุดนี้ รถนี่เขาออกมาก็มาจอดไปแล้วเพราะว่าหนึ่งบ่อยากให้จอดแคมทางเนาะก็จะเป็นการกีดขวางการจราจรเพราะว่ารถก็ค่อนข้างที่อะไรเนาะอันนี้จะเป็นบอนสำหรับจอดรถจักร ห้างค้าห้างขายขนมอันนี้ส่วนทางด้านนอกก็มีเช่นกัน นี่เป็นเบเกอรี่ โยเกิร์ตแล้วคนก็มาวางขายเช่นกันเนาะ หลายหลายย่างเข้ามาก็ได้กินหอมแล้วนะทุกคนย่างเข้ามาข้างในนี่ มีครบทุกอย่างอันนี้ก็จะเป็นข้าวๆนะทุกคนถ้าว่าท่านใดได้มาเที่ยวเวียงจันทน์เนาะมาเที่ยวในสปปลาวหากว่าอยากจะมาลองซื้อหอยโชจูกินเนาะ ก็ลองย่างมาได้แล้วก็หรือว่าให้รถมาส่งได้เนาะอยู่ที่ตลาดธาตุหลวง ตรงกันข้ามกับสวนสาธารณะเนาะอันฝากข้างกำนั้นนั่นก็จะเป็นเป็น สวนสาธารณะนั่นเองนี่นะ บอนจอดรถเนาะส่วน จอดรถรถใหญ่ หาเขายางลงไปนี่ก็จะไป ส่วนวงเวียนวงเวียนที่จะออกไปใส่ สี่แยกไฟแดงธาตุหลวงที่ในกว้างๆพุ่นเนาะในตอนที่ว่ามีการจัดงานอย่างต่างๆบุญธาตุหลวงธาตุหลวงเนาะแถวนี้ก็จะเต็มไปด้วยผู้คนเนาะที่เพิ่นมาขายค้าขายเครื่องบรรยากาศในช่วงตอนแลงรถก็จะค่อนข้างว่าจะหลายแน่นาหูนาตาและอาหารที่ข้าพเจ้าเราก็ได้อยู่ไปอยู่สามอย่างเนาะเป็นมกปลาแดกแล้วก็จะมีอยู่อ่าส้มป่าเนาะทอดส้มป่าลาบูครับอันนี้เนาะเดี๋ยวไปซื้อเอาหมากไม้อยู่นอกตืบนี่บรรยากาศของในนครหลวงเวียงจันทน์ในช่วงระยะเวลานี้เนาะขอบเขตบริเวณของตลาดธาตุหลวงที่ข้าพเจ้าให้ทุกคนมาเบิ่งชมภาพบรรยากาศนำกันในระยะนี้เนาะการท่องเที่ยวก็ธรรมดาแล้วทุกคนก็บ่ปานใดอาจจะอาจจะย่างไวแน่หน่อยหนึงเด้อทุกคนสำหรับบรรยากาศอยู่ภายด้านในนั่นข้าพเจ้าก็บ่อยากกีดขวางอ่าผู้คนเนาะที่เพิ่นมาซื้อมาบริการแล้วก็บ่อยากอยู่โดนมันจะเป็นการแบบว่าหน้าฮ้านเพิ่นหั่นเนาะเพิ่นก็อยากขายเครื่องเวลาลูกค้ามาเนาะเฮาก็ฟ้าวหลีกให้เพิ่นจังซี่เนาะอาจจะเอาไว้ๆหน่อยๆนึงอาจจะบ่ถึงบ่ทั่วเนาะก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเพราะว่า <laughs> เป็นคนที่ว่าเกรงใจคนน้อยๆนึงเนาะบ่อยากจะอยู่ดนเพราะเห็นอกเห็นใจเพิ่นเนาะถ้าว่าเป็นการไปเที่ยวสถานที่อ่าที่แบบว่าโอเพ่นเลยกว้างขวางเนาะบ่ค่อยจะมีผู้คนเออนั่นก็อีกแบบนึงเนาะแต่ว่าการที่เฮามาซื้อเครื่องแบบนี้ก็อยากจะบ่อยากกีดขวางเพิ่นเนาะอันนี้ยางฮอดจุดนี้ก็คือจะเป็นวงเวียนเนาะนี่ถ้าเขาจะลงไปทางด้านลุ่มพุ่นก็จะแมนออกไปใส่อ่าวงสี่แยกเนาะตอนนี้โอเคนี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมเนาะที่ข้าพเจ้าให้ทุกท่านได้รับชมนำกันอยู่ที่ตลาดขายกินสุกยามมื้อแลงเนาะทุกคนก็สามารถมาได้ตั้งแต่ในช่วงตอนอ่าสี่โมงนี่แหละทุกคนขึ้นไปเนาะของโยกินก็มีหลากหลายหลากหลายราคาให้เขาเลือกแล้วก็เหมาะสมอยู่เนาะตามที่เขาได้จ่ายไปก็โอเคสำหรับอาหารตามกินต่างๆหากว่าท่านใดเนาะอยากจะลองมาก็ลองมาเบิ่งด้วยทุกคนอยู่ที่ตลาดธาตุหลวงดังกล่าวนี่สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอขอบใจทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมและติดตามนอกจากจะพาทุกคนไปเบิ่งตลาดแล้วกลับมาเบิ่งบรรยากาศอ้อมห้อมเนาะแถวนี้อ่าในบ้านเฮาระยะนี้เนาะฝากทุกคนที่ตามต่อว่าจะพาทุกคนไปเบิ่งจุดใดมุมไหนตื่มในขอบเขตของนครหลวงเวียงจันทน์เพราะว่าข้าพเจ้ามีแผนเนาะที่จะไปตั้งแขวงในไวๆนี่แหละทุกคนไปสัมผัสอากาศเมืองใหม่เนาะตอนนี้เดี๋ยวฝากทุกคนที่ตามต่อเนาะว่าจะพาทุกคนไปเมืองไหนกันนั่นสำหรับวิดีโอนี้ขอขอบใจหลายๆขอขอบใจทุกกำลังใจขอขอบใจทุกท่านเนาะที่เข้ามาชมและติดตามเอาไว้พ้อกันใหม่ในวิดีโอถัดไปเนาะขอขอบใจ